ไอคลิปนี่แหละมาพี่น้องมาตลาดน้ำกัน อยู่แต่ไฮแต่หน้าเขาตลาดโดนๆมาตลาดเทื่อนึงเป็นไดมาเบิ่งกัน <laughs> บ่ได้มาตลาดน้ำเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู อยู่แต่ทุ่งแต่นาอยู่แต่ป่าแต่ดง โอ้พี่น้อง มาเบิ่งป่ายางตลาดเป็นบ่เนี่ยบ่ได้มาตลาด <laughs> มีปลาเผาปลาเผา ตัวละ100ตัวละ110เอาไปทางใดกันหมดอ่ะไปคนละทาง เข้าทางพี่ปัง ผักก็มีจ้ะพี่น้อง <laughs> ใส่กรอกก็มีเดินตลาดเดินตลาด คนหลายหลายฝนตกนึกว่าสิบ่มีคนพี่น้องคนหลายคือเก่า ขาหมู แบ่ง มัดละ20นะ
50มัดเดียว20 บาท
มัดละ50โอ้มัดใหญ่บักค่ะ หอมแบ่งเป็นตาไปปลูกอยู่เด้เนาะ
กินบ่หมดนี่
เดี๋ยวกลับมาสิเอา หลายค่ะ ยายแตงเมืองหอมถูกถูก เจ้ไป เฮาหิวบ่ได้วะเฮาสิไทย ไป ต่อกันบ่ พี่น้องขนมไทยๆขนมไทยๆกล่องละ20เยอะเลย3 กล่อง50อันนี้ก็ขนมญี่ปุ่น <laughs> อาหารญี่ปุ่นตัวเนี้ย หมูย่าง มีทุกอย่างพี่น้องจืดจักหน่อยหนึ่ง ปลาปลา ปลาคือนั่นดิ
ปลากดปลา
อยากชอบปลาก็เอาปลา
โลละ103แม่ ใส่น้ำกันได้เด้อปลาคอปลา
ปลารส
ปลาโหลด หัว100จ้า ได้หลายเด้อแม่
บ่ ถ่ายคลิปงามๆของสดก็มีจ้า ถาดละ90โลละ160พะนะ เอาไปต้ม
ใจหลายจังเลยล่ะแม่
เอาอย่างใดก็เอาโลด
เลือกได้ครับคุณแม่สวยๆเลยครับ
อันนี้ปลา ราคาเท่ากันแต่
แม่ครับ
ปลาหมึกยักษ์ ต้มยำ
สวยมากครับแม่
ปลาจ้ะพี่น้อง กล่องละ50 2ตัว50%ปลาเผาก็มี อันนี้ตัวละ50ตัวใหญ่ใหญ่ ปลาเผาจ้ะพี่น้อง เผาแล้วก็จะแพงสักหน่อย ตัวละ80 90เป็นชุด80เฉพาะปลาหรือว่าผักน้ำจ้ะ ผักน้ำอ๋อ พี่น้องมาตลาดฝนตก ได้ยังได้ไก่
ถือไปไหวแต่เจียง
<laughs> สตอพี่น้องสตองามงาม จากชุมพรว่าซั่นมีทุกอย่างจ้ะ
มันบ่แม่นตัวของตัวเอง
เห็ดฟางแกงเห็ด เห็ดฟางพี่น้องเมืองแก้วมังกร7 โล 100อุ้ยแก้วมังกรงามงาม มาตลาดพี่น้อง พี่น้องหอยแครงลูกใหญ่ๆ หอยแครงหรือหอยคางสดหรือเปล่า เมนูเด็กๆชอบพี่น้อง
เคยอดีตก็ได้ อุ้ย นิด